ทำงานแล้วเรารู้สึกว่าเราทำงานแต่ว่าเงินมันไม่ได้หมุนได้คล่องอะแล้วเรารู้สึกว่าณวันนี้ที่เรามีแรงทำงานอะทำไมเราไม่ทำงานแล้วเก็บมันไว้เยอะๆหนูก็แค่รู้สึกเนี่ยว่าต่อให้มีแต่ว่ามันไม่ได้แปลว่าพรุ่งนี้เราจะตายแล้วอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมเราต้องใช้ทั้งชีวิตอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า
อืม อืม อ่าอ่า อืม
ทำไปถ้าเรามีแรงเราก็ทำไปบอกว่าดูหนูเป็นตัวอย่างค่ะ
อ่า
เก็บหนูไว้เป็นตัวอย่างค่ะแบบหรือถ้าพี่สุขสบายอยู่แล้วก็ดีใจด้วยอะไรเงี้ย
อืม
ส่วนใหญ่เราก็ตอบแบบ ตอบไปเฉยๆไม่ได้อะไรนะ
อืมเราต้องแบบทำงานเยอะอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
หนูว่าหนูทำงานแล้วหนูมีความสุขค่ะ
อืม
ถ้าหนูไม่ทำงานหนูอาจจะนอนเปื่อยติดเตียงอยู่อะไรเงี้ยพักก่อน จำได้เลยตอนแต่ก่อนสมัยตอนที่โลกแบบออนไลน์ยังไม่ดังใช่ไหมคะแบบไม่ค่อยปังขนาดนี้หนูไลฟ์ขายของตั้งแต่แรกๆคุณตาข้างบ้านข้างหมู่บ้านอย่าใช้ความว่าในหมู่บ้านเพราะเขาไม่ได้อยู่หมู่บ้านหนูข้างหมู่บ้านเขาก็ปั่นจักรยานผ่านมาเนี่ยบ้านดาราตกอับชอบขายของขายหวยขายนู่นขายนี่อะไรเงี้ย
อืม อืม
หนูก็เลยแบบ
แล้วไงล่ะ
ไปแถวหน้าบ้านเขาบ้าง
เออ
ขับรถคันใหม่ไป
อ่า ขับไปเฉย
หนูขับไปเฉยๆก็ขับผ่านไปเล่นๆเดี๋ยวเปิดกระจกรอบหน้า
เออเออ อ่า
แล้วแต่ไปเป่าด้วย
ๆเออจะเลิกดีสักทีหนึ่ง
ชีวิตตกอับเนี่ยเหรอ
ไม่ค่ะหนูรู้สึกว่าอาชีพไหนมันก็แบบมันก็ทำงานเราขยันได้ทั้ง